สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ รอบนี้เหมือนเคยมานำเสนอแนวทางของเรียงเบอร์ม่วงค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เด่นชัดหน้าปกสองตัว งวดนี้สองกับเจ็ดค่ะ แนวทางเขาหน้าปกงวดที่แล้วเขาหลุดนะคะ เขาให้หนึ่งกับสี่หลุดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ไม่เข้านะ มาดูแนวทางของเขาจากไทม์ไลน์ก่อน หลุดเลยออก ออกหกหกหนึ่ง หกหกสอง จากที่เคยเข้ามาไม่ไม่ไม่ติดบนก็จะติดล่าง ไม่ติดอันนี้ก็ติดล่าง ไม่ติดบนเขาก็จะติดล่าง สองตัวถือว่าเขาแม่นมากเลยนะคะ งวดที่แล้วหลุด หลุดใช่เลย แล้วงวดนี้น่าชัวร์ๆก็น่าจะมา ไม่บนก็ล่าง เพราะเขาหลุดเนาะ เพราะน้องเพิ่งจะหลุดไปนะคะ สองกับเจ็ดเนี่ย อ่า น่าสนอยู่นะ ไม่รู้จะติดบนหรือติดล่าง ถ้าน้องหลุดอีกเราก็ค่อยดูอาการน้องแล้วกันว่าจะเป็นยังไง อ่า งวดนี้เรามาไล่ดูของเขาก่อน แต่แอดชอบนะ ตัวหนังสือเขาใหญ่มากเลยนะ อืม ฝั่งนี้ค่ะ ไม่มีอะไรนะ อ่า อันนี้ใหญ่มากเลย <laughs> หกนะคะ เม็ดเดียวเลย หกศูนย์เก้าศูนย์เก้าค่ะ ห้าตัวตรงนี้มีหกหนึ่งห้าเก้าศูนย์ค่ะ กบแดงกบดำเด่นตำรา เลขตามตำรา ตรงนี้งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ หน้าปกไม่เข้าอ่ะ ข้างในเขาก็ไม่ค่อยเข้า จะมีเข้าเป็นตอนๆนะ อ่า เยอะอยู่หน้าหน้าที่สาม หลายหลายหน้าขวัญใจคนจนค่ะงวดนี้ แรงเป็นไฟละลายความจนนะ ผ่านนะคะ หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่ห้า สี่สองตัวมาตัวสี่กับศูนย์ ตัวเดียวศูนย์ ชุดสามตัวเจ็ด สี่เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ ดูงวดที่แล้วกัน มีแนวโน้มที่จะมาสูงอยู่นะ เลขอะ งวดที่แล้วก็ให้สามกับเจ็ดค่ะ อ่าเข้าตรงๆเลยสามเจ็ดล่างนะคะสองชุด สามเจ็ดห้าเจ็ดนี่เป็นไงล่ะ อ่างวดนี้ค่ะ อ่าสวยด้วยนะตัวเนี้ย สองชุดสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์มาสั่น อ่าหน้านี้ไม่มีอะไรนะคะผ่านมาหน้านี้เลยค่ะ ครูทรงค่ะเด่นห้าตัวมาสามตัวสวยสุดเก้าค่ะ ครูทรงงวดที่แล้วก็ไม่น่าเข้าหรอก ไม่ได้ดูก่อน อ่าไม่เข้าอ๋อให้เจ็ดสามเข้าล่างเขาติดล่างอยู่ ก็ให้เจ็ดเจ็ดสามออกสามเจ็ด ช้างเมืองนนท์งวดนี้ค่ะ ช้างเมืองนนท์เด่นแปดกับศูนย์ ศูนย์ก็จะมีสองศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์เด่นล่างนะคะเจ็ดกับเก้าเจ็ดรองเก้าค่ะ อ่าต่อไปโหนบุรินทร์ ฝั่งนี้โหนบุรินทร์ อาจารย์นิวัฒน์ให้เด่นที่หกนะคะสองหกเก้า มีหกสามหกสี่หกหก อ่า หน้าที่เก้าแล้ว อีกหลายหน้าอยู่หน้าที่สิบค่ะ ครูทรงค่ะ อาจารย์อุดม เด่นตัวมาตัวสามกับศูนย์ อ่าหน้านี้อาจารย์อุดมอีกแล้ว หน้าที่สิบเอ็ดรางวัลที่หนึ่งสามค่ะมีสามหนึ่งสามสามสามห้าสามหกล่างให้สี่นะคะสี่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ดสี่แปดค่ะ อ่า อ่าข้ามหน้าที่สิบเอ็ด อ่าหน้าที่สิบสองไม่มีอะไรนะคะ ข้ามมาหน้านี้ค่ะ ดาวออฟไซด์งวดนี้ปักหลักสี่ค่ะ มีสี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ดค่ะ ล่างเอาไปรวยชุดเดียวสี่ศูนย์ หกสี่ศูนย์ค่ะ หน้าสี่สิบสาม อ่าหน้าที่สิบสี่ โบเปหน้าที่สิบห้าอาจารย์ปัญญารางวัลที่หนึ่งให้เด่นที่สองของวันนี้ มีสี่สองเจ็ดสองสองสองห้าสองหก ท้ายสองตัวให้แปดนะคะล่างมีแปดสอง แปดสี่ แปดแปดค่ะ หน้าที่สิบหกแล้วค่ะ อ่า หกสิบเจ็ดค่ะต่อไปหน้าที่สิบเจ็ด ซอยบ้านผาแบน สี่หนึ่งแปด สี่เก้าแปดค่ะ สองตัวมาตัวหนึ่งกับเจ็ดค่ะมีหนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปดค่ะ หน้าที่สิบแปดแล้วอ่าดีเด่นดังงวดนี้ ตรงนี้มีสามห้าเจ็ดแปดให้ตัวเดียวค่ะเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าค่ะ อ่าท้ายบัตรความแม่นครูทรง ปูจำปาแห่งถ้ำภูเก้า เก้ากับหกค่ะงวดนี้มีเก้าสอง เก้าห้า หกสอง หกห้าค่ะ อ่า ปิดจ็อบท้ายเล่ม ของเรียงเบอร์ม่วงงวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ